วันนี้มารีวิว เอ่อของที่ช็อปได้มาจาก เคาน์เตอร์แบรนด์ Estee Estee Lauder Estee Lauder นะคะอ่าจากที่วันก่อน วันอะไรนะ วันอังคาร วันอ่าวันอาทิตย์เราได้ไปมา เนาะแล้วก็ที่เราซื้อหลักๆนะคะก็คือแป้ง แป้งนะคะ แป้ง แล้วก็รองพื้น ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราเนี่ยต้องการซื้อรองพื้น นะคะ เราต้องการ ซื้อรองพื้นใหม่ แล้วพอดีว่าเขาว่าเออเอาแป้งไปคู่กันไหมเราก็โอเคนะ เพราะธรรมดาเราไม่ค่อยใช้แป้งไง นี่เราก็ซื้อรองพื้น รองพื้นตัวนี้ แล้วก็เขาจะมีหัวปั๊มตัวเนี้ยมาต่างหากนะ เวลาเราไปซื้อใหม่ก็คือเราไปซื้อตัวนี้ ตัวนี้อย่างเดียว นะคะ สิ่งที่ได้มา เออมา แล้วก็ตัวที่เราซื้อหลักก็คือลิปสติก อันนี้ นี่ อันนี้ ลิปสติก ชมพู เวลาทาแล้วมันจะออกชมพูนะคะ ทาแล้ว แล้วก็ ลิปสติกใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือของแถมนะคะ อันนี้คือลิปสติกค่ะ ลิปสติก แท่งไม่เล็กนะ แท่งไม่เล็ก อันนี้ออกโทนส้ม มันจะออกส้มอิฐ นะคะ ลิปสติก แถมหนึ่ง primer มีนะคะ primer นี่ หลอดไม่เล็กเท่าไหร่นะ หลอดไม่เล็กนะ ใช้ได้นานนะอันนี้ แล้วก็ เซรั่มค่ะ เซรั่ม เซรั่มขวดเล็ก เนื่องจากว่าไฟมัน <laughs> นั่นนะ แล้วก็ อ่า ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นบำรุงกลางวัน เป็นครีมบำรุงกลางวันกลางคืน ตัวนี้เป็น อ่า ตัวนี้เป็น เอ่อ รอบดวงตา บำรุงรอบดวงตานะคะ อืม ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แถมทั้งหมด ห้ารายการ พอดีว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามันจะเป็นการลด มันจะมีพิเศษคือลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทางห้างร่วมกับ ทาง ทางแบรนด์นะคะ ก็เป็นเฉพาะวันนั้น ซึ่งเรามี The One อยู่พอดีเลย The One Card เราก็เลยได้ลดนะคะของเซ็นทรัลเครือเซ็นทรัลซึ่งวันนั้นเราไปเซ็นทรัลชลบุรีค่ะ แต่ว่าเซ็นทรัลศรีราชาก็น่าจะลดด้วยเหมือนกันนะคะ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคือวันที่หกกับเจ็ดนะคะลดสองวันซึ่งเผอิญเราก็ได้มานะแล้วก็อ่าลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ซึ่งก็ถามว่าลดเยอะนะ เราก็ได้แถมเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับแบรนด์นี้ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยววันนี้สายๆเราก็จะไปสอยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่ะ อายแชโดว์นะคะ เพราะเราวันนั้นเราลองแล้ว รู้สึกว่าพี่ที่ทำเสริมสวยนะคะ ที่ไปด้วยกันพี่เขาบอกว่า เออ แต่นิดเดียวแล้วมันติดเลย มันติดทนนานเนาะ อายแชโดว์ที่เป็นสีมาตรฐานแล้วมันเข้ากับได้ทุก ทุกการทุกชุดอะมันก็โอเคอยู่นะ ก็โอเคอยู่สำหรับการแต่งหน้าเนาะก็เดี๋ยวเราไปสอยกันแล้วเดี๋ยวเราจะใช้นี้แต่งไป เราจะใช้สองตัวนี้แต่งไปนะคะ ซึ่งเราก็จะแค่บำรุง บำรุง อ่า แล้ว primer แทน กันแดด แล้วก็รองพื้น แล้วก็ตบด้วยแป้งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสวยหรือเปล่า จะติดดีไหม จะเนียนไหม